If you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กันในสายที่ไม่เป็น meta นะครับ เคยเป็น meta สมัยก่อนแต่ว่าไม่ใช่แบบ ดี พี เอส นะ เป็นแบบ kite แบบเหมือนอ่า Blight Staff ที่ผมเล่นไปนะ แต่ว่าคราวเนี้ยมันจะเป็น ดี พี เอส นะครับ ก็คือ Holy ดี พี เอส ใน Corrupted นะครับ หมวกเป็น Guardian นะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้แค่น้ำแข็งนะครับ อย่างมากประมาณนี้หรือไม่ก็ Curtis นะครับ ก็จะพอได้อยู่ ส่วนเสื้อเนี่ย fix เป็น Scholar นะครับรองเท้าได้ที่ Knight Boot กับอ่า Guardian Boot นะครับผมโอเคคาถาก็บังคับเป็น tier หกนะครับ เพราะว่าต้องใช้ passive ไล่ไว ซึ่งถ้าไม่เป็น tier หกเนี่ย มันไม่มี passive อันนี้นะ อ่า ประมาณนี้ skill set ฟาร์มมอนก็อย่างนี้ สู้คนก็อย่างนี้ครับ อีกจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เราถ้าเราเจอธนูเนี่ย หรือเจอตัวที่ผลักเราได้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น Holy Blessing ได้นะครับผม โอเค ตามนี้ผ้าคลุม fix เป็น Lymhurst มือรองก็เป็นหนังสือนะครับผม มือรองคิดว่าก็ต้อง fix นะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่หนังสือเดี๋ยวมันไล่ไม่ มันไล่ไม่ค่อยเร็วนะครับ มันจะต้องใช้ skill smite ในการโจมตีศัตรูนะ แค่นี้ครับ มันเปลี่ยนอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ยาเป็นตัวใหญ่อย่างเดียวเลยก็ได้ ไม่ต้องใช้ยาเลือดนะ มันฮิวตัวเองได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาหารเป็นไข่เจียวนะครับ โอเค โอเค เจอคนแล้วนะครับผมสำหรับ Holy สายนี้นะครับ ถ้าใครยังอยากมีชีวิตที่ดีก็อย่าเล่นนะครับ <laughs> คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้ meta แหละ แต่ว่ามันก็ชนะบางสายได้อะไรประมาณนี้ เช่น Curse เนี่ย สายนี้จะค่อนข้างได้เปรียบ Curse นะ แมงเพชรแตกไปแล้ว จะได้สู้ไหมเนี่ย อ่า แต่ว่าคนที่ขอมาเนี่ยเขาบอกว่าอยากดูผมเล่นเฉยๆ อ่า ก็คือถ้าอยากดูก็คือดูเพื่อความสนุกแหละ ไม่ได้เอาไปเล่นตามอะไรประมาณนี้ มั้งนะครับ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่เล่นแล้วเก่งนะ มันชื่อ มันชื่อตัววายนำหน้า มันชื่อยินยินอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ คนนั้นนะเล่นแล้วเก่งครับ ที่เหลือก็ไม่มีละ ที่เหลือก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้วเก่งละ แล้วเล่นประจำอะนะ เพชรแตกไปแล้วสองอัน นี่ผมเจอแรดเหรอเนี่ย ใช่ปะโอ้โห ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แรดแต่นี่มันสายอะไรวะเนี่ย ว้าว นี่มันสายอะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่แรดแต่มันคือสายอะไรไม่รู้ เปลี่ยน skill ครับผม มันคือ Trinity เสื้อ ดูดเลือดงั้นเหรอ ผมละว้าวจริงๆ ว้าวซ่าน เช็ค skill ก่อนหูใช้ skill แบบแปลกมาก สู้ให้ดูแล้วกันครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรอยู่ อ่ะเดินใกล้ปุ๊บ อ่ะ อ่ะเดินใกล้ปุ๊บ อ่ะ กดเสื้อตอนไหนไอ้หนุ่มโอเคกดเสื้อแล้วเรากด Guardian นะครับเพื่อกันเสื้อ ว้าวซาน finish him อ้าวไม่โดนโอเคเอาใหม่ อันนี้ถือว่าขำๆไปแล้วกันนะครับอันนี้อันนี้อย่าไปจริงจังนะเพราะเขาก็เพราะเขาก็ขำๆเหมือนกันสายเขาเออเป็นสายขำๆเหมือนกันโอเคต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับก็คือมันเหมือนน้ำแข็งครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เหมือนกันตามมาก็คือว่า มันจะเล่นไม่สุดที่ปิงประเทศไทยแบบตอนที่ผมเล่นน้ำแข็งแล้วผมบอกว่าเวลาตอนไล่ลองสังเกตดูหลอดเต็มอะ skill มันยังไม่ออกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถึงต่อให้มันเป็น meta จริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำให้เล่นนะด้วยด้วย ping แบบเนี้ยครับลืมกินอาหารด้วยแป๊บนึง ธนูอะ โอเค อ๋อถ้าเจอธนูต้องเปลี่ยนเป็น Holy Blessing ครับผมในกรณีที่เขาใช้เป็นผักนะเพราะว่าถ้าเราโดนผักเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่ไม่ออกแล้วมันจะมันจะแย่มากๆนะครับ แล้วเขาใช้เป็นผักแล้วบอกไม่ได้ใช้โอเค ถ้าเขาไม่ได้ใช้เนี่ยก็ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่แต่เปลี่ยนไปแล้วก็ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อืมปิว ปิว ปิวล้างพิษนะครับกดอันนี้เพื่อล้างพิษได้ปิว ปิว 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 อยู่ตัวเองก่อนไม่ต้องกลัวกดอ่าไม่ไม่ต้อง ทุยไม่ต้องกลัวติด อ่าเขาเรียกอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะไอ heal sickness อ่ะอ่าไม่ต้องกลัวติด heal ป่วยนะครับเพราะว่า Holy สายเนี่ยถ้าใช้ skill หนึ่งเป็น smite อ่ะยังไงก็ไม่มีทางติดติดติด heal ป่วยครับเพราะว่า heal มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมัน heal แค่จาก ulti อ่ะมันไม่ติดแน่ๆครับเพราะนั้นเราสามารถกด ulti กี่รอบก็ได้ยังไงก็ไม่ติดนะครับกดไปเลย แต่แต่แนะนำว่าอย่าเล่นเอาจริงไปเล่นอย่างอื่นดูดูเพื่อความมันอย่างเดียวพอนะดูเพื่อความมันกับความทุกข์ของผมเนี่ยอย่างเดียวพอไม่ไม่ต้องเล่นครับไปไปเล่นอันอื่นที่ผมสอนนะเก่งๆมีเยอะแยะที่ไม่ใช่อันเนี้ย ปิ้ว เนี่ยล้าง ล้างพิษ นะกดเพื่อล้างพิษ แล้วถามว่าพี่ครับเอาอย่างนั้นแล้วมีโอกาสชนะไหมสมมติผมเล่นบาดอนผมเจอฮิวอย่างเงี้ยมีโอกาสชนะไหม ไม่เจอครับ <laughs> เพราะไม่ค่อยมีใครเล่นครับเล่นร้อยครั้งยังไม่เจอเลยครับจริงๆ โอกาสเจอน้อยเกินครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเออผมเล่นบาดอนมีโอกาสชนะฮิวงี้ไหมเนี่ยสมมตินะสมมติเจอ ปิ้ว ก็ตามนั้นครับเขาตีเพชรครบละเรียบร้อยจบไม่ได้ค่ะ โอเคผมมาเล่น Hollow Four ละอันนี้คือสายที่เป็น meta นะครับของ patch เก่าที่มันยังดีอยู่ก็คือฮิว patch เก่าที่เป็น meta ของ Holy เนี่ยมันคือ Hollow Four นั่นแหละเสื้อก็ใช้ skill สะท้อนนะเป็นเสื้อเสื้อหนังหมวกเป็นหมวกพิษนะแล้วก็รองเท้าตอนนี้คงต้องใช้เป็น assassin แล้วเป็น skill วิ่งลด cooldown แล้วล่ะโอเคก็ตามนี้ยาเป็นยาเลือดนะครับคือไอสายนั้นน่ะมันนอกจากว่ามันไปไม่สุดแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาฝ่ายตรงข้ามไม่สู้กับเราเขาเขาตีเพชรง่ายมากอ่ะจริงๆอันนี้ก็ตีเพชรง่ายแหละแต่อันนี้มันยังมี skill ไล่ตามไงแล้วก็มันก็ต้องมันก็ไม่ต้องมาทนแบบเรื่อง ping ด้วยที่แบบ skill หนึ่งไล่ไม่สุดอย่างเงี้ย trade ไม่สุด เออเพราะ ping มัน ping มันแย่นะครับคล้ายๆน้ำแข็งที่ skill หนึ่งมันไม่สุดผมเลยมาเล่นอันนี้ดีกว่าเนี่ยกลับมาเล่นอันเก่าถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปแล้วแต่ก็ รู้สึกดีกว่าเล่นอันที่เป็นแบบ ดี พี เอส อะโอเคแล้วก็รอคนมานะครับอันนี้ อันที่เป็น ดี พี เอส นี่คือเล่นเล่นไม่ไหวจริงๆคือแบบเล่นแล้วรู้สึกแบบ <laughs> ปวดจิตเลย trade trade ก็ไม่สุดโดนแล้วก็แพ้ ดี พี เอส หนักๆแพ้ ดี พี เอส ที่หนักกว่าเอออะไรเงี้ย ยากครับโอ้โห มาเล่น Stalker ทำไมอ่ะเพื่อนคนนี้เล่นเก่งครับคนนี้ผมรู้จักเนี่ยเห็นไหม คนนี้ผมรู้จักคนนี้ผมรู้จักแต่เขาแต่เขาผมไม่เข้าใจว่าเขามาเล่น Stalker ทำไมนะ ก็คงจะเหมือนผมแล้วมั้งเออมาเล่น Stalker บ้างอะไรประมาณเนี้ย เพื่อน ระวังติด heal sickness นะครับอันนี้ต้องพยายามอย่า heal เกินขนาดนะครับไม่งั้นติด heal sickness นะ ก็ฮิวน้อยๆนะครับ Toxic Holy ถ้าชนะก็อันนี้ก็ถือว่าชนะคนเก่งนะอืม เป็นคนเก่งที่แบบมาเล่นมาเล่น Stalker อะ อืม ไหวไหมเพื่อนโอ้ โอเคติดติด heal sickness ละงี้ heal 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 รัวๆเลยนะถ้าติด heal sickness แล้วเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ละเรื่องไม่ได้ละ ถ้าแพ้มันผมก็ไม่เสียใจหรอก แต่เหมือนจะแพ้จริงๆนะเนี่ย โอ้โหโอเคแพ้ละ ไม่น่ารอด มานาจะหมดแล้วด้วยผม ไม่นึกว่าจะเจออย่างเงี้ยไม่นึกว่าจะเจอคนเล่นเก่งโอ้ อ่า เอ้ย <laughs> มาเล่น Stalker ทำไมวะเพื่อน <laughs> โอเคทุกคนผมขอแก้ตัวใหม่กับ Holy สายนี้นะครับเมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอเพื่อนเจอเพื่อนเล่นเก่งไงแล้วมันตึง <laughs> อ่าวิธีการชนะนะครับตัวเมื่อกี้วอลโบนะก็คือต้องหลบ ulti เขาให้ได้ครับถ้าหลบ ulti ได้ก็ชนะเลยต้องไม่โดนบ่อยแบบที่ผมโดนอ่ะผมโดนบ่อยเกินไปก็เลยแพ้แค่นั้นครับสั้นๆเลยไม่มีอะไรนะครับผมพลาดเองพลาดเองโดนเอง น่าจะมาเล่นขำๆอ่ะเหมือนผมมาทำคลิปอะไรอย่างงี้มันเลยมาเล่นเพราะปกติมาเล่น Slayer นะไอ้ผมคนเนี้ย ที่มันตั้งชื่อว่า Toxic Holy อ่ะผมก็เดาด้วยว่าสมัยก่อนอ่ะไอ้สาย Holy สายเนี่ยมันเป็นสายที่โกงครับก่อนที่จะโดน nerf อ่ะ damage มันโอเค แล้วมันก็ kite เก่งอ่ะมันตายยากมากมันก็เลยตั้งชื่อว่า Toxic Holy อ่ะอารมณ์เหมือนด่าว่าสายเนี่ยเป็นสาย toxic อะไรเงี้ยครับก็มีคนพูดเยอะแหละก็จริงๆก็นะมีคนด่าเยอะ ผมก็คิดว่าใช่มันก็เลยตั้งชื่อนั้นนะแต่ผมก็ไม่เคยถามมันนะ แต่ผมเดาว่าใช่อะ คราวนี้อันนี้ใครวะเนี่ยโอ้ dagger หนึ่ง ฮิวครับผม อย่าพยายามอย่าให้ติด heal sickness นะครับ อันนี้ก็อ่า heal heal ไปเอาเอาจริงๆถ้า heal skill หนึ่งไม่ถี่มากมันก็จะไม่ติดแล้วก็ พยายามอย่ากดเอ่อ skill หนึ่งพร้อมกับการ heal ครับ เออไม่ใช่พูดผิดพยายามอย่ากด skill หนึ่งพร้อม ulti ไม่งั้นมันติดง่ายมาก โอ้ ฉลาดเล่นด้วยหนุ่มเอ้ย โดดออกมา โอเคอันนี้พยายามอย่าฮิวนะ ช็อตนี้ผมจะไม่ฮิวละ ผมจะค่อยๆฮิว โอเค ไม่ตีเสื้อไฟไม่ตีเสื้อไฟผมด้วยนะเห็นปะเนี่ยฉลาดเล่นนะคนเนี้ยไม่ตีเสื้อไฟผมด้วย เขาไม่อยากโดนสะท้อนน่ะ นั่นแหละ Yo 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 come here แค่เขาปามีดไม่โดนยิงเขาก็เล่นยากแล้วนะสายเขาอะ อันนี้เราโดดตามนะครับเราไม่ได้จะโดดเพื่อฮิวนะเราจะโดดตาม พยายามดูจังหวะการฮิวผมนะถ้าฮิวทีมันจะติด โอเค กดเสื้อไฟรอเลยเพราะเขาไม่อยากฉอยเสื้อไฟหรอก นี่เนี่ยเขาไม่อยากเฉาะเสื้อไฟหรอกพอเขาไม่อยากเฉาะเสื้อไฟเราสามารถกดเสื้อไฟเพื่อกันไม่ให้เขาเฉาะได้ถ้าเขาเป็นคนไม่เฉาะเสื้อไฟนะแต่พอเขาไม่ อ่าแต่พอเขาไม่เฉาะไงเขาก็จะเสีย damage เห็นปะ จะเห็นว่าแบบเขาจะทำ damage ใส่เราไม่ได้เงี้ย โอ้ shit อันนี้ผมพลาดเองจริงๆควรควรจะไม่โดนนะครับ ปึ้ง ปัง โอเคแล้วก็อย่าเพิ่งฮิวนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ไล่ตามไป เนี่ยกดละ เออเฉาะมาเนี่ยแหละผมชอบพอเฉาะปุ๊บเขาโดนสะท้อนแรงมากว่าไงเพื่อน ก็พยายามอย่าเผลอตัวเกินไปนะครับผมเพราะว่าถ้าโดนขึ้นมาจริงๆก็ตายนะครับโอเคติด heal sickness ละ ปึ้งปักโอเค ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้มันช็อตจะตายแล้วไงติด heal sickness ช็อตเขาจะตายก็ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันแบบมันไม่เสียอะไรเท่าไหร่เพราะยังไงเราก็จะชนะอยู่แล้วอะไรเงี้ย เนี่ย heal sickness อันเนี้ยถ้าติดขึ้นมามันจะทำให้เรา heal เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ heal เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนักนะ สมมุติว่า heal พันหนึ่งเนี่ยเหลือแค่หกร้อยนะครับผมลดลงเยอะนะ heal ห้าร้อยเนี่ยก็เหลือประมาณสองร้อยอ่าเอ้ยไม่ใช่เลยพูดผิดเหลือประมาณสามร้อยอ่าสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาย Holy อันนี้ให้ทั้ง kite ทั้ง ดี พี เอส เลยนะแต่ผมมองว่าถ้าเรา ping ดีกว่านี้เล่น ดี พี เอส อ่ะมันมันก็ดีแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่า ping มันหน่วงแล้วแบบเล่นน้ำแข็งก็เล่นยากพออยู่แล้ว Holy นี่ยากกว่าน้ำแข็งอีกครับเพราะน้ำแข็งอย่างน้อยมันยังมี skill หนีกับ skill root ไง เออมันยัง kite ได้แต่ Holy นี่คือแบบอารมณ์บอกออกเป็น trade เต็มตัวเลยนะแล้วด้วย ping ที่แบบ ping ที่แย่เราเล่นได้ไม่เท่าฝรั่งนะครับเพราะนั้นก็ไม่แนะนำให้เล่นถ้าจะอยากเล่นจริงๆอ่ะ ก็เล่นเป็นสายที่ผมเล่นเนี่ยสาย kite สายเดิมดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ไปแล้วแต่ผมก็มองว่าถ้าเล่นในประเทศไทยอ่ะผมมองว่ามันดีกว่าสาย ดี พี เอส นะอ่าถ้าถ้าเล่นในประเทศไทยนะย้ำแต่ว่าถ้าเล่นในแบบ ping ปกติผมมองว่า ดี พี เอส ดีกว่าตอนเนี้ยอืม ตามนั้นแหละครับโอเคไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็ ผม ขี้เกียจตีมอนว่ะ นี่ ไปจะได้ไม่ต้องตีลำบาก